เป็นฉากเปิดตัวบัวคลี่เมียอีกคนของขุนแผนที่รับบทโดยเฌอเบลลาลาลิน งานนี้เล่นเอาทั้งป้องณวัฒน์และเฌอเบลเหนื่อยหอบกันทั้งคู่เลยละค่ะ เพราะต้องบู๊ตีรันฟันแทงกับพวกโจรกลางป่า แถมยังมีฉากที่ต้องขึ้นสลิงอีกทำเอาหนุ่มป้องแอบมีเสี่ยวท้องอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสูงเอาเรื่องอยู่นะ
เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ขึ้นสลิงด้วยนะครับ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นสลิงแบบนี้นะโดนกับดักปกติจะลัดนั่นลัดนี่แหละปกติใช่ไหมฮะอันนี้ในเรื่องเหมือนโดนกับดักนะครับ ดูเส้นสลิง บ๊ายบายเราทีมงานสลิง
บายบายท้องฟ้า บายบายสายลม
สูงเหมือนกันนะลงมามีหักนะครับยังไงก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ
5 4 3 2ครับจ้ะ
สุดยอดเลยครับ ปลอดภัยดีครับปลอดภัยกว่าที่คิดเยอะฮะนี่เกณฑ์พี่มาครึ่งหมู่บ้านเลย6-7 คนเลย ผมไม่หนักขนาดนั้นนะครับผมไม่หนักขนาดนั้นนะครับ
ของหนุ่มป้องนะจิ๊บจิ๊บเมื่อเทียบกับสาวเฌอเบลที่ต้องขึ้นสลิงห้อยหัวตองแตงกลางอากาศอยู่หลายรอบ ทั้งเลือดทั้งเครื่องในไหลมากองรวมกันที่หัวหมดแล้วมั้งคะเฌอเบลค่ะ
เลือดไหลเวียนดีใช่ไหมครับ
ไหลกลับมาตรงนี้
มีเวียนหงเวียนหัวไหม
มึน
มึนใช่ไหมครับ
แม้ว่าจะเป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างขุนแผนกับบัวคลี่ แต่ถ้าเสียงของหัวใจมันเรียกร้องแล้วล่ะก็ อะไรก็หยุดไม่อยู่ เกิดอารมณ์ spark กลางป่าไปอีกค่ะ
มันเกิดอะไร กับหัวใจ
ความแซ่บของบัวคลี่เนี่ยเกินต้านจริงๆ
ก็บอกว่าแพ้แพ้แพ้ ก็บอกแล้วว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเข้าฉากปลุกปล้ำผู้หญิงก็ให้ผมเล่นอยู่ได้ครับคือมันเป็นคิวสวยๆครับเหมือนดึงหลุดดึงหลุดแต่ว่าก็เป็น love scene แบบโบราณโบราณนะครับก็ได้น้องเฌอเบลช่วยจังหวะเพราะว่าเล่นกันมาหลายเรื่องนะครับเก่งมากค่ะ ฝากติดตามชมด้วยนะฮะเป็นฉากที่ขุนแผนกับบัวคลี่เนี่ยได้แบบเปิดใจกันคือจะไม่ได้จีบเหมือนนางเอกคนอื่นเลยจะเป็นจีบแบบตบจูบโบราณตบจูบโบราณ